สวัสดีครับผมช่างอ๊อดนะครับวันนี้ผมจะมาเปลี่ยนฝาหลังนะครับอันนี้เป็น Galaxy Note 9 นะครับฝาหลังแตกนะครับ แตกมาแบบนี้เลยก็ลูกค้าเอาฝาหลังงาน เทียบนะครับอันนี้เป็นงานเทียบ เป็นงานเทียบนะครับจะมาแบบนี้เลย อันนี้ผมวางความร้อนไว้ประมาณสัก3 นาทีนะครับอันนี้วางไว้ร้อนแล้วนะครับอันนี้ร้อนเลย จะแกะตัวนี้จะต้องระวังตัว สแกนนิ้วมือนะครับ นี่ก็แตกอยู่แล้วก็ไม่ต้องระวังแล้วระวังแค่ตัวสแกนนิ้วมือกับกล้องนะครับไม่ใช้น้ำยานะครับ แต่จริงๆวางไว้ประมาณ5 นาทีก็ออกแล้วครับผมใช้ไฟ100 องศานะครับ เดี๋ยวรอ ก็ยิ่งวางไว้นานมันก็จะยิ่งออกง่ายนะครับ อันนี้ก็แตกเพิ่มนะครับผมแกะ จะระวังตรงแพรมากกว่าเราโฟกัสที่แพรนะครับ เนี่ยเราโฟกัสที่แพรนะครับฝาหลังมันแตกอยู่แล้วนะครับช่างมันนะครับอันนี้ไม่ได้เอาไปทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ก็มาถึงตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะใส่ฝาหลังใหม่เลยนะครับ ฝาหลังใหม่ของผมก็จะมี ตัว เลนส์กล้องมาด้วยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่งานนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นฝาหลังงานเทียมนะครับ รายละเอียดก็ ต่างกันนิดหน่อยนะครับ ข้างในดีกว่า อันนี้จะเป็นข้างนอกนะครับ ข้างนอกก็ แทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับ นี่ไม่มีผลอะไรนะครับ ใส่เพื่อความสวยงามนะครับ มันเป็นกระจกอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะมี wireless charge นะครับ ก็เป็นกระจกมาก็จะทำให้ตัวชาร์จ wireless ทำงานนะครับ ผมจะวาง ให้กาวมันนิ่มๆนะครับ แต่ว่าจะเสริมกาว ด้วยนิดนึงนะ ตัวนี้ผมจะหยอดเป็น E8000 นะครับ เวลาแกะรอบหน้าไป อยากให้มันสวยๆ เราก็ติด กาวเสริมเข้าไปตามที่มีกาวมานะครับ ไม่ได้ทาทั้งแผ่นนะครับ ถ้าทาทั้งแผ่นเนี่ยแกะไป ไปโดนพวกไวเลสชาร์จตรงนี้นะครับ ดึงอาจจะขาดอาจจะ เสียหายนะครับ ตรงนี้ ก็แนะนำให้ทาตามที่มีมานะครับ กาว ก็ข้างหลังผมจะ ไม่ได้ทาอะไรเลยนะครับตรงนี้ปล่อย ก็ระวังอย่างเดียวก็คือระวังตัวกล้องนะครับห้ามโดนน้ำยานะครับแล้วก็ตรงแพรนะครับระวังขาดนะครับจะสแกนนิ้วเสียเลยนะครับ กาวน่าจะบังมานะครับ เดี๋ยวผมทำความสะอาดตรงนี้นิดนึงก็จะมีกาวบังมานะ ก็จะเช็ดคราบกาวตรงนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วใช้เบ้าเดิมนะครับจะดีกว่านะครับตัวเบ้าเดิมเนี่ยตัวเนี้ยยกออกมาใส่นะครับจะดีกว่านะครับแต่ว่า ตัวเนี้ยสีมันถลอกนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนอันใหม่ไปเลยนะครับ ก็ของเทียมปกติแล้วจะไม่มีมานะครับ เดี๋ยวย้ายพวกฟองน้ำพวกอะไรมาใส่ของแท้ ไม่ได้ละขาด ใส่อันใหม่นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับสแกนนิ้วมือกับตัวกล้องหน้ากล้องหลังนะครับว่ามันจะมัวไหม นะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับก็รัดหนังยางหรือว่า ติดสกอตเทปไว้ก็ได้ครับประมาณสัก2 ชั่วโมงนะครับแต่ว่าอันนี้ลูกค้าติดฟิล์มนะครับฟิล์มที่ติดจะเป็นฟิล์มอ้อมไปนะครับ ก็ทำให้ตัว ฝาหลังเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสนิทนะครับเนี่ยมันจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นงานเทียมเนาะไม่ใช่งานแท้ก็มันก็จะไม่ค่อยสนิทมือของแท้นะครับ เครื่องช้านิดนึง ไม่แน่ใจว่าลูกค้าได้ตั้งสแกนนิ้วมือไว้หรือเปล่านะ น่าจะไม่ได้อ๋อนี่ตั้ง เนี่ยครับอันนี้ทำงานนะครับเนี่ยขึ้นเป็นวิแล้วนะครับก็คือไม่พบลายนิ้วมือนะครับต้องใส่รหัสผ่านนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คตัวกล้องดูนะครับ ตัวกล้องก็ปกติครับอันนี้ก็เดี๋ยวผมติดฟิล์มแล้วก็ ส่งงานลูกค้านะครับเพราะว่าลูกค้าติดฟิล์มหน้าหลังเลย โอเคครับขอบคุณลูกค้าที่รับชมรับฟังนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับ คนที่กำลังแกะเปลี่ยนฝาหลังnote9นะครับโอเคครับสวัสดีครับ